สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกล่องสกิน Ultimate นะครับไม่รู้ว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่านะแต่หรือไม่วันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่วันนี้ถึงวันที่ แปด เมษายนนะครับ ก็ราวๆอ่าหกวันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โดยรูปแบบกล่องเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเปิดเพื่อสุ่มหนึ่งสกินนั่นเองนะครับ ก็คุณมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้นะทุกคน นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วนสกินแล้วก็เพชรที่เราจะมีโอกาสได้เยอะนะครับโดยวันนี้เปิดให้ดูสักสี่กล่องแล้วกันนะครับหนึ่งกล่องผ่านไปนะจริงๆผมไม่แนะนำให้ใครสำหรับการเปิด อันนี้นะผมสมมติใครจะเปิดเนี่ยผมแนะนำเปิดสัก ตั้งงบไว้อะเต็มที่อะไม่เกินหนึ่งร้อยคูปองทุกคนนะก็ตั้งงบไว้สุ่มเล่นๆนะครับผมถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับผมแนะนำแบบนั้นมากกว่านะไม่ใช่แบบสุ่มแบบตาลีตาเหลือกนะผม นะครับสุ่มแบบตาลีตาเหลือกนี่คือแบบ <laughs> มีแต่เสียกับเสียนะฉะนั้นในสุ่มแบบตั้งงบของตัวเองเอาไม่เกินร้อย นะประมาณนี้ทุกคนสุ่มไปแล้วนะครับก็ได้แต่เกลือ นะครับกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ถามว่าน่าเติมไหมมันก็ ถามว่าคือผมก็เคยได้ skin จากในกล่องแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ได้กันง่ายๆทุกคนก็ต้อง ใช้ดวงใช้ดวงนะครับฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมี limit ในการเติมของตัวเองมากกว่านะนะว่าจะสุ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมี limit ตัวเองอย่าไปสุ่มแบบทีเดียวนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคนส่วนสำหรับวัตถุพานะผมคุณสกายเอาไปที่เรียบร้อยนะนี่คือหลักฐานนะผมว่าจดหมายขอบคุณจากราชาแห่งเซียนนะครับเพื่อนของคุณราชาแห่งเซียนได้รับบล็อกคัมภีร์วัตถุพาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตามนี้ทุกคนสำหรับ กิจกรรมในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะโอเคเราไปดูกันเลยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ สอนมรภูมิสกินไทยกลับมาเล่นกับเพื่อน นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะทำการนะครับกลับบ้านนะทุกคนกลับที่หอพักของเรานะครับบรรยากาศอยู่นี่ถ้าถามว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับผมโอ้โห ผมอยากจะบอกนะครับว่าค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะใช้คำว่ามากๆนะผม ร้อนแบบ กำแพงแสนว่าร้อนแล้วนะที่นี่ร้อนกว่าอีก กำแพงแสนยังมีแอร์ให้เปิดนะผมแต่ที่นี่ไม่มีแอร์เลยครับผมตากแค่พัดลมอย่างเดียว ร้อนแทบตาย นะฮะโอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วจบมานะครับผม อันนี้ทำไปแล้วอ้าวทำไปแล้วทำไปแล้วโอเค อ้าวเดี๋ยวนะผมยังไม่อ่านนี่หว่า ผมกดไลค์ไปเฉยสวัสดีคุณคิโรคุงนะครับผมยินดีด้วยนะครับยินดีมากครับผมสวัสดีคุณนินาโนนะครับยินดีด้วยครับนี่สกายบอกว่าบิดแล้วเอาเรียบร้อยสวัสดีคุณอาร์เรียด้วยผมสวัสดีคุณซินเอ็นโอนะครับอย่างง่วเลยสวัสดีคุณทายสกายแล้วสวัสดีคุณข้าวโอ๊ตด้วยฮะสวัสดีคุณเอชนิวด้วยนะผมไม่ได้เจอกันนานนะแต่ก่อนเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงช่องเราเลยนะผมคุณเอชนิวนะซีซั่นหน้า หนูต้องได้นี่ นี่ <laughs> โคตรหลายไอ้นี่ เทพทูที่จริงใจนะสวัสดีน้องไอ้นี่นะ น้องอะไรเนี่ยโอ้โหตอบมาเยอะจัดเลยแล้วเนี่ย น้องก็ตายน่ารักนะอินี่ไม่ตอบเอา what the fuck งงเกินยังไม่ทำอะไรเลยโดนนัวเฉย นะฮะมาดูกันเลยว่าใครดูอีกคลิปหนึ่งจบบ้างนะผมมีการปั๊ม ปั๊มชัดๆเลยนะอย่างนี้ปั๊มชัดๆเลยนะผมสวัสดีอาร์ทูเรียนะสวัสดีคุณฮิโรคุงสวัสดีคุณอรุณสวัสดิ์ด้วยนะฝันดีนะ what the fuck <laughs> What the fuck อะไรกันเด็กสวัสดีคุณซีเนโร่นะครับโอเค มาดูอีกคลิปเลยนะผมเป็นซีนของที่ผมเล่น nakroth สุดโหด นะครับตาแรกครั้งที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ สวัสดีคุณคิโรคุงด้วยครับผมสวัสดีคุณคิโรคุงอีกครั้งนะเอาจัดๆนะเวอร์สวัสดีคุณบิวซันนะครับสวัสดีคุณซีเนโร่สวัสดีคุณอาร์ทูเรียนะฮะสวัสดีคุณเขาโอ๊ตด้วยนะเขาโอ๊ตด้วยงงว่าทำไม ที เอ็ม ซี เก่งจังเลยตอนนี้เขาโอ๊ตเนี่ยเรียกว่าได้มาที่เก้าสิบดวงนะผมขาดอีกแค่ อ่าหกสิบดวงนะฮะหกสิบดวงนะผมก็จะได้มีชื่อในการสุ่มวอลวาซีซั่นที่จะต่อถึงนี้ได้เลยนะครับ ก็โอ้โหมาตอนนี้คุณซีโร่ก็นำโด่งครับผมห้าร้อยเจ็ดดวงนะตอนแรกเนี่ยคุณคุณซินเอเนโอเนี่ยไม่อยากจะบอกว่า ไม่ได้มาแรกๆนะไม่ได้มาแบบตั้งแต่นู้นเลยนะแต่ว่ามามาทีหลังคุณเอ็ดนิวนะผมแต่ว่าความสม่ำเสมอของ ของเขาเนี่ยมาสม่ำเสมอมากนะครับอู้ยช่องคนดังว่ะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสามแปดสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย